ต่อไปนะครับเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบทความใหม่ นะครับ ซึ่งใน Blog ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าทำการสร้างบทความใหม่เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่การทำเนี่ยนะครับให้เราคลิกที่คำว่าบทความใหม่ ด้านบนสุดของ Blog นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตา ก็จะปรากฏอย่างที่เห็นนะครับ สิ่งที่เราจะสนใจนะครับ อย่างแรกก็คือชื่อเรื่องของบทความ นะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของเนื้อหา ส่วนที่3ก็คือส่วนของป้ายกำกับ ซึ่งส่วนของป้ายกำกับนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันในบทเรียนต่อไปนะครับ ตอนนี้ให้ทุกคนนะครับพิมพ์ที่ชื่อเรื่องลงไปก่อนนะฮะตรงชื่อเรื่องตรงนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ทดสอบไปก่อนแล้วกันนะครับ ทดสอบการ สร้างบทความใหม่นะครับ จากนั้นนะครับตรงเนื้อหาตรงนี้เนี่ยให้เราสังเกตว่าตรงเนื้อหาเนี่ยจะมีอยู่2แท็บ แท็บแรกก็คือแท็บเขียน นะครับสำหรับผู้ที่อาจจะไม่มีความรู้ในส่วนของ HTML นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปในส่วนนี้ได้เลยสำหรับผู้ที่มีความรู้บ้างนะครับ ในส่วนของ HTML เนี่ยเราก็สามารถคลิกที่แก้ไข HTML แล้วก็พิมพ์ HTML ลงไปได้เองนะครับ ตรงนี้ผมจะคลิกมาที่เขียนก่อนนะครับ ก็ให้พิมพ์ลงไปเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการแสดงในเว็บไซต์ นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเราสามารถตกแต่งตัวอักษรนะครับ เหมือนกับ ใน Microsoft Word ได้เลยนะครับ เช่นต้องการให้มีตัวใหญ่นะครับ ตัวหนาตัวเอียง เราก็สามารถที่จะสร้างได้ นะครับ เมื่อเราคิดว่าเราทำการพิมพ์บทความเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราให้ คลิกที่ปุ่มนะครับ เผยแพร่บทความ จากนั้นรอสักพักหนึ่งนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนเราว่าเราทำการเผยแพร่บทความสมมุติเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการที่จะดูบทความที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ หรือว่าดูที่ดู Blog ก็ได้นะครับ หรือว่าเราไม่พอใจบทความเนี่ย เราก็สามารถที่จะคลิกที่แก้ไขบทความ เพื่อที่จะกลับไปแก้ไขบทความได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเข้ามาดูที่ดูบทความแล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่าบทความที่เราทำการ พิมพ์ลงไปนั้นเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ คลิกที่ดูบทความ จากนั้นนะครับสังเกตว่าบทความที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือทดสอบการสร้าง Blog ก็จะมาปรากฏอยู่ใน Blog ของเรานะครับ ซึ่งบทความที่เราสร้างมานี้นะครับ จะเรียงจาก บทความที่ใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ ไปยังบทความเก่านะครับ นี่คือตัวอย่างของบทความที่เราสร้างขึ้นมานะครับ